ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะนี่นะก็จะมาอัปเดตของด้วยนะคะแล้วก็มีของเข้ามาใหม่ด้วยนะก็จะมีหลายแบบหลายราคาเลยนะคะประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นแถมทุกออเดอร์เหมือนเดิมเลยค่ะ แถมทุกออเดอร์เลยนะคะนี่ไม่จำกัดจำนวนนะคะสามารถซื้อคละกันได้นะคะก็จะเป็นทางสกุชชี่แล้วก็ของติ่งคละกันได้เลยนะ ของแถมน่ารักมากเลยนะคะแนะนำเลยนะล็อตนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันเลยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะจะมีเป็น iLine ค่ะ @qj8181g นะคะแล้วก็จะมีเป็น IG นะคะชื่อ Beau.shop kpop ค่ะ Facebook ชื่อ Beau Shop เป็นภาษาไทยนะคะประมาณนี้เลยส่วนค่าจะส่งนะคะนี่จะส่งเป็นแฟลตเริ่มต้นที่40 บาทค่ะปลายทางเริ่มต้นที่50 บาท รับโอนธนาคารกสิกรนะคะรับ wallet แล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ3ช่องทางนี้เลยนะแล้วก็สั่งสามารถ เลือกมาได้คนละ1ช่องทางค่ะตามที่สะดวกเลยนะคะตามนี้เลยนะ ฝากไปกด follow ใน IG ด้วยนะคะ IG ชื่อ Beau.shop kpop นะคะก็จะมีลงอัปเดตรูปสินค้าไปพร้อมราคานะคะก็เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะประมาณนี้เลยนะสามารถไปกด follow กันได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคนที่ได้รางวัลเลยค่ะนี่นะคะคนที่ได้รางวัลนะคะชื่อ channel ตามนี้เลยนะ นี่นะคะชื่อ channel ตามนี้เลยก็อย่าลืมนะคะแคปชื่อบัญชีช่องนะคะแล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มารับของด้วยนะคะสามารถมารับได้ตาม3ช่องทางที่ให้ไว้เลยนะคะเลือกมา1ช่องทางนะคะสามารถทักมาได้เลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะส่วนในคลิปนี้เราก็แจกเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นตัวกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากนะกติกานะคะตามเดิมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกด follow ใน IG นะคะคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์ค่ะอะไรก็ได้นะคะที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คนละ1คอมเมนต์นะคะประมาณนี้เลยนะถ้าคอมเมนต์ปิดสามารถทักมาบอกให้เปิดได้นะคะประมาณนี้เลยเนาะ มันอาจจะปิดอัตโนมัตินะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ7บาทนะคะเนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคือเนื้อดีนะคะ นี่นะคะน้องเป็นแบบไซส์ medium ด้วยนะคะตัวนี้ราคา7บาทค่ะอันนี้นะคะจะเป็นหัวโดเรมอนนะคะน้องออกเป็นสีมุกแบบนี้เลยอันนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเวนเจอร์นะคะอันนี้น้องจะมี3ลายค่ะชิ้นละ7บาทเหมือนกันนะคะมีลายตามนี้เลยนะ นี่นะคะเป็นเนื้อมันเงาค่ะต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ12บาทนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะเริ่มกันที่แบบแรกนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมินิปังปอนนะคะนี่นะน้องจะเป็นไนโมจิค่ะพวกนี้นะคะจะเป็นพวกแพ็กเกจ seal นะคะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยเนื้อดีนะคะนี่นะก็จะมีพวงกุญแจทุกชิ้นเลยนะคะราคาชิ้นละ12 บาทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นมินิปังปอนค่ะนี่นะคะจะมีสีคร่าวๆมานี้เลยนะคะน้องเป็นไนโมจินะคะราคาชิ้นละ12 บาทค่ะเป็นแพ็กเกจซีลแบบต่อมานะคะตัวนี้น้องจะเป็นตัวอุ้งเท้าแมวค่ะเป็นสีเขียวนะคะน้องเนื้อนิ่ม slow ค่ะต่อมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ขนมปังนะคะนี่นะจะเป็นแบบนี้เลยเป็นตัวมินิโรยซอฟนะคะตัวนี้มี3สีค่ะจะมีสีฟ้าชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะราคาชิ้นละ12 บาทเหมือนกันค่ะต่อมาราคา12 บาทนะคะตัวนี้นะคะน้องเป็นคิตตี้นะมีด้วยกัน2สีนะคะก็จะมีเป็นสีแดงกับสีม่วงนะคะเนื้อจะประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ 12 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นแพ็กเกจ seal นะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโดนัทนะคะ เป็นโดนัท animal นะ น้องมีหลายหน้านะคะ เนื้อจะประมาณนี้เลย หน้าคร่าวๆนะคะ จะมีตามนี้นะคะ นี่นะคะ ชิ้นละ 12 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัวปังแผ่นนะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วก็ราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกัน เป็นแพ็กเกจ seal แบบนี้นะคะ เนื้อคือดีมากๆเลยนะ รุ่นพวกนี้คือเริ่มหายากแล้วเหมือนกันนะคะ นี่นะ พวกนี้จะไม่ค่อยมีเนาะ เนื้อจะประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวปลาไทยากินะคะ ราคา 12 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow เหมือนกันเลยค่ะ 12 บาทต่อมาค่ะ ตัวนี้น้องเป็นโดนัทนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นสีเหลืองประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสุนัขจิ้งจอกค่ะ อันนี้มี 3 สีนะคะ จะมีเป็นสีส้ม เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีรุ้งแบบนี้เนื้อเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะ 12 บาทค่ะ ต่อมานะคะ น้องเป็นยูนิคอร์นนะ จะเป็นยูนิคอร์นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือจะเป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ เนื้อดีมากๆ มีกลิ่นหอมด้วยนะ ตัวนี้น้องจะมีสีประมาณนี้เลยนะคะ จะมีเป็นสีส้มเหลืองค่ะ เป็นเหลืองเขียว แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ มี 3 สี แบบต่อมานะคะ จะเป็นยูนิคอร์นแบบนี้นะคะ น้องเป็นเนื้อมันเงานะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่เหมือนกันเลย เนื้อดีมากๆนะคะ soft slow แบบนี้เลยนะ ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ สีแรกเลยนะคะ จะเป็นสีรุ้ง จะมีเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ อันนี้มีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงค่ะ เนื้อดีแบบเดียวกันเลย ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ นี่นะ น้องเป็นแบบไซส์ medium เลยนะคะ แนะนำเลยนะ ต่อมานะคะ ราคา 12 บาทนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายค่ะ นี่นะ ตัวนี้น้องมี 2 สีค่ะ เป็นหน้าโมจินะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow ค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย มี 2 สีราคา 12 บาทเหมือนกัน 12 บาทต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวเต่านะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ แล้วก็มี ball chain ทุกชิ้นด้วยนะคะ นี่นะ ข้างในจะเป็น ball chain ตัวนี้มี 2 สีค่ะ จะมีเป็นสีฟ้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ตัวนี้เป็นตัวขนมปังเปียค่ะ เนื้อดีเหมือนกัน ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ ต่อมาราคา 12 บาทค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นตัวปันแพนด้านะคะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อดีมากๆนะคะ สามารถแคปมาได้เลยนะ อันนี้จะคลาไปให้นะคะ น้องเนื้อดีนะคะ นี่นะ พวกนี้คือจะมีเข้ามาไม่เยอะค่ะ จะเป็นตัวแพ็กเกจซีลแบบนี้เลย 12 บาท แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นเซตนะคะ เป็นเซต Animal นะคะ จะเป็นน้องอ้วนๆแบบนี้เลย เนื้อดีด้วยนะคะ เนื้อเป็นประมาณนี้นะ อันนี้น้องราคาเซตละ 120 บาทค่ะ ไม่มีขายแยกนะคะ หน้าตาน้องจะประมาณนี้เลยนะคะ ลายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ได้ 12 ชิ้นเลยนะคะ นี่นะจะประมาณนี้เลยนะคะ 120 บาทค่ะตัวเซตนี้ แบบต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะจะเป็นตัว Animal เหมือนกันนะคะ จะเป็นอาหารแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะนี่ตัวอย่างทางร้านนะ อันนี้คือถ้าขายแยกนะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อเป็นเซตนะคะ ราคาเซตละ 70 บาท จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวเซตนะคะ เซตก็ได้ทั้งหมดครบ 6 ลายแบบนี้นะคะ ราคา 70 บาทนะคะ ส่วนถ้าซื้อแยกนะคะ ราคา 12 บาท จะมีลายแค่ตามนี้เลย จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีเป็นลายข้าว อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะ เป็นตัวซอสมะเขือเทศนะคะ ราคา 12 บาทตามนี้เลยค่ะ ต่อมาราคา 12 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลมอนนะคะ นี่ค่ะเนื้อดีมากๆเลยนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ นี่นะคะนี่เป็นส้มนะ ราคา 12 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้น้องมีเข้ามาไม่เยอะนะคะ มีเป็นบิสกิตแบบนี้ด้วยนะคะ น้องราคา 12 บาทเท่ากันค่ะ แล้วก็พวกนี้นะคะ ราคา 12 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ประมาณนี้เลยนะ มีเข้ามาไม่เยอะนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ น้องมี 2 สี จะมีเป็นขาวกับฟ้าแบบนี้นะคะ 12 บาทค่ะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ 12 บาทต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นโดนัทนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ เนื้อดีมากๆนะ น้องเป็นโดนัทนะคะ เป็นเนื้อสกุชี่เลยนะ ตัวนี้จะมี 2 สีค่ะ จะมีเป็นขนมปังสีชมพู แล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ส่วนแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวโรยท็อปปิ้งนะคะ ข้างบนก็จะมีเป็นท็อปปิ้งแบบนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวเด็กผู้หญิงแบบนี้เลย จะเป็นหัวไอศครีมนะคะ น้องราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow นะ จะมีลายคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ นี่เป็น 2 ลายแรก แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวชมพู่นะคะ น้องราคา 12 บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะจะเป็นลูกสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะราคา 12 บาท ตัวนี้น้องเป็นสีพาสเทลนะคะ จะมีเป็นม่วงสีโรแล้วก็สีชมพูอ่อนค่ะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้เนื้อมันเงา อันนี้เป็นตัวแตงโมนะคะ น้องเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นแบบเป็นเสี้ยวแบบนี้นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ราคา 12 บาทเหมือนกันนะคะ 12 บาทต่อมาค่ะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวฮีโร่นะคะ จะมีลายคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ เนื้อน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเนื้อดีมากๆเลยนะ เนื้อน้องเป็นเนื้อมันเงานะคะ ก็จะมีลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้ จะมีเป็น 3 ลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นลายนี้ค่ะ น้องราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกันนะคะ คือเนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ราคา 12 บาทนะคะ ก็จะเป็นตัว Squid Game นะคะ นี่นะ จะเป็นผู้คุมแบบนี้เลยนะคะ น้องมี 3 ลายนะคะ จะมีเป็นลายวงกลมนะคะ ก็จะมีเป็นลายสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นลายสี่เหลี่ยมด้วยนะ ตัวนี้นะคะ น้องราคา 15 บาทนะคะ เป็นตัว Squid Game นะคะ คือเนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็น้องจะออกเป็นสีมุกๆด้วยนะคะ จะมีเป็นมีเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะ ไว้ห้อยด้วยนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคา 15 บาทนะคะ เพิ่มเติมราคา 12 บาทนะ จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นตัว bun แบบนี้เลยค่ะ น้องมี2ลายจะมีเป็นลายกระต่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายหมีแบบนี้จะมีเป็น ball chain ทุกชิ้นเลย น้องเนื้อดีมากๆนะคะ นี่นะ น้องน่ารักมากๆ นี้ราคาชิ้นละ12บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อมาค่ะราคา15บาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นไอติมลุงแบบนี้นะคะ น้องมี ball chain ทุกชิ้นเลย เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสกุชี่ค่ะ ตัวนี้ราคา15บาท ส่วนตัวนี้เป็นไอติมนะคะ เป็นไอติมโคนแบบนี้ราคา15บาทเหมือนกัน ก็จะมีเป็นสีแรกค่ะ เป็นสีนี้นะคะ สนใจสีไหนแคปไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นสีโทนชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ ราคาตัวนี้15บาท ต่อมานะคะ ราคา15บาทนะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัว bun นะคะ เป็น bun ไซส์ medium นะคะ เป็น bun แพนด้าแบบนี้ มีสายทุกชิ้นเหมือนกันนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้นะ เนื้อดีมากๆค่ะ อันนี้คือลายตัวอย่างนะคะ ราคา15บาทนะคะ สนใจสามารถแคปไปได้เลย อันนี้นะคะจะเป็นตัวเค้กสามเหลี่ยมนะคะ เป็นเค้ก rainbow แบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ น้องมีท็อปปิ้งด้านบนนะคะ เป็นเค้ก rainbow แบบนี้ 15 บาท ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอมยิ้มนะคะ น้องมี2สีนะคะ ก็จะมีเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นไอโมจิแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ นี่นะคะ คือเนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้ราคาตัวนี้ชิ้นละ15บาทนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมาราคา15บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนี่นะคะ เป็นตัวขนมปังนะคะ เป็นขนมปังเปโกะแบบนี้เลย จะมีอยู่2สีนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ15บาท ตัวนี้นะคะ เป็นตัวไอติมโคนนะคะ เป็นไอติมโคนแบบนี้นะ น้องเป็นไล่สีค่ะ แล้วก็จะมี ball chain ทุกชิ้นเลย นี่นะคะ จะเป็นแบบอ่อนมาเข้มนะคะ เนื้อดีมากๆทุกชิ้นเลยค่ะ แนะนำตัวนี้มี3สี สีแรกเป็นสีช็อก แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ มี ball chain ทุกชิ้นเหมือนกัน เนื้อดีมากๆ ราคาชิ้นละ15บาทค่ะ15บาทต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นถ้วยไอติมนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลย อันนี้ราคา15บาทนะคะ มีท็อปปิ้งด้านบนด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะตัวนี้15บาทค่ะ มีแพ็กเกจเนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ราคา15บาท ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องนมนะคะ จะมี2สีด้วยกันนะ จะมีเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ แนะนำให้เก็บ2สีเลยค่ะ นี่นะ เป็นตัวกล่องนมนะคะ งานแบบงานดีมากๆนะคะ เป็นงานเกาหลีแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้15บาทนะคะ จะเป็นม่วงเหลืองแบบนี้ แล้วก็จะเป็นชมพูขาวแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ20บาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัวเป็ดนะคะ นี่นะ น้องมี ball chain ทุกชิ้นเลยค่ะ อันนี้นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้นะ อันนี้ก็จะมีหมวกกันน็อกนะคะ มี2สีจะเป็นตัวหมวกกันน็อกสไปเดอร์แมนแล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้ ราคาตัวนี้ชิ้นละ20บาทค่ะ นี่นะ มี2สีให้เลือกค่ะ เป็นแพ็กเกจ seal แล้วก็มี ball chain ทุกชิ้นเลย ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์น้องหมานะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ 20 บาทค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสกุชชี่8สมุดนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคา 25 บาทค่ะ มี 2 ลาย จะมีเป็นลายนี้แล้วก็ลายนี้นะคะ บีบได้นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพีนะคะ น้องมี ball chain ทุกชิ้นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ น้องออกเป็นสีมุกด้วยนะ เนื้อดีค่ะ มีแพ็กเกจแบบนี้เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวคัพเค้กนะคะ น้องราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวลายเส้นค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะล็อตนี้คือไม่มีตำหนิเลยนะ นี่นะคะมี 3 สีนะคะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ สีส้ม สีม่วงค่ะ ประมาณนี้เลย มี ball chain ทุกชิ้นมีเป็นลายเส้นทุกชิ้นนะคะ เนื้อดีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ3สีสามารถคละกันได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ 35 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถคละกันได้เหมือนกันนะพวกนี้ จะมีลายเส้นเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นของเรื่อยๆนะคะ มี 2 สีนะคะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่แล้วก็เป็นสีพาสเทลแบบนี้เลยนะคะ 35 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ 3 ชิ้น 100 เหมือนกันนะ คละกันได้นะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัวชิคกรีนะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีประมาณนี้เลย น้องมี ball chain ทุกชิ้นค่ะ มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็ลายนี้ค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ต่อมานะคะ ราคา 35 บาท ตัวนี้น้องจะเป็นตัวอุนจินะคะ น้องเป็นของนิกนะ เป็นของแท้นะคะ ตัวนี้ 35 บาทเหมือนกันค่ะ 3 ชิ้น 100 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นอุนจินะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้คือจะเป็นตัวอุนจิสีชมพูแบบนี้ 35 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ราคา 39 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวไอติมนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ก็จะมีเป็นลายหมีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายกบเคโลแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 39 บาทนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะคะ เป็น bun ตัวนี้นะ น้องราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ นี่นะมี ball chain ทุกชิ้นเลยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ 25 บาทนะ ต่อมาค่ะราคา 39 ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวเค้กนะคะ น้องมี 2 สี จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะ นี่นะคะ มี 2 สีเป็นแพ็กเกจซีลเหมือนกัน อันนี้ราคา 39 นะคะ ต่อมานะอันนี้น้องจะเป็นตัวขนมปังค่ะ เป็นปังหนอนแบบนี้เนื้อดีนะคะ อันนี้ก็ราคา 39 นะคะ ตัวนี้น้องเป็นไซส์ใหญ่เลยนะ แล้วก็นี้ค่ะน้องจะเป็นตัวหมีนะคะ นี่นะเป็นแพนด้าแบบนี้นะคะ น้องมีอุ้งเท้าแบบนี้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็คือเนื้อดีมากๆนะคะ แนะนำเลยนะ อันนี้ราคา 39 เหมือนกันค่ะ น้องเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ต่อมานะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแพนด้าเองนะคะ ตัวนี้มี 2 สีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เนื้อดีเหมือนกันนะ นี่นะคะ ตัวนี้มี 2 สีนะคะ อันนี้ราคา 39 นะคะ ต่อมาราคา 39 บาทค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นตัวบอสนะคะ นี่นะในเรื่อง Squid Game นะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ อันนี้น้องไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ ราคา 39 บาทนะคะ เอาไปตั้งโชว์กันได้นะคะ หรือว่าตัวนี้เก็บสะสมได้เลยนะ เนื้อดีนะคะ เนื้อประมาณนี้เลย แบบต่อมาราคา 39 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Squid Game นะคะ นี่นะจะเป็นผู้คุมค่ะ จะมีลายตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มีเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นวงกลมนะ น้องออกเป็นสีมุกนะคะ จะเป็นสีแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็เนื้อนิ่ม slow ค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ ต่อมานะคะ เป็นตัวเจ้าหญิงนะคะอันนี้ก็ราคา 39 บาทเหมือนกันนะ น้องจะมีสีประมาณนี้เลยนะคะ จะมีอยู่ 2 สีนะคะ เป็นสีฟ้ากับสีชมพูนะ อันนี้ราคา 39 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ น้องเป็นไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะ แล้วก็คือเนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยตัวนี้ งานดีด้วยนะคะ น้องเป็นเนื้อสกุชี่นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ น้องเป็นไซส์ใหญ่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ มี 2 สีนะคะ จะเป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ ราคา 39 บาทเหมือนกันนะ นี่ค่ะ จะมีสีประมาณนี้นะคะ ลายประมาณนี้เลย จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ มีเป็นชมพู จะมีเป็น อันนี้ก็จะมีเป็นแดงฟ้าแล้วก็ส้มค่ะ ราคาน้อง 39 บาทนะคะ เป็นแพ็กเกจซีลนะ เนื้อดีประมาณนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ คือเนื้อดีมากๆนะนี้เป็นตัวอย่างค่ะ ต่อมาค่ะราคา 39 บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้น้องเป็นของแท้นะคะ แต่น้องเป็นงานเซลล์นะคะ งานเซลล์ก็คือจะเป็นงานมีตำหนินะคะ ก็อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะบางตัวเนาะ นี่นะคะ อาจจะมีการกดทับหรืออาจจะเป็นที่แพ็กเกจนะคะ นี่นะตามกาลเวลาเลยนะ ตัวนี้น้องเนื้อดีมากๆนะคะ นี่นะเป็นของแท้นะ นี่นะคะจะเป็นบันหมาแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะน้องราคา 39 บาทนะคะ นี่นะเป็นของแท้งานเซลล์ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ตัวนี้น้องจะเป็น น้องเป็น baby ไดโนเสาร์นะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ เนื้อดีนะ เป็นงานเซลล์เหมือนกันค่ะ ก็จะมีตำหนิที่แพ็กเกจนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็อาจจะการกดทับเล็กน้อยนะคะ แต่เนื้อดีมากซื้อเก็บสะสมได้เลยค่ะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้เป็นสี นี่นะคะ เป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ เนื้อดีออกสีมุกด้วย อันนี้ราคา 39 บาทค่ะ ต่อมาราคา 39 บาทนะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัวโดนัทนะคะ เป็นโดนัทวัวแบบนี้ จะมาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ น้องเป็นงานเซลล์เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีตำหนิที่ตัวแพ็คตัวสกุชชี่นะคะ เล็กน้อย จะเป็นแบบการกดทับนะคะ นี่นะ หรือตามกาลเวลาเลยนะคะ แต่เนื้อดีมากๆนะคะ บางชิ้นคือน้องไม่มีนะคะ น้องเป็นของแท้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ก็จะมีลายเส้นอยู่ด้านหลังทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องมี 3 สีค่ะ จะมีเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นชมพูนะคะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ 39 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 60 บาทค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ น้องเป็นงานเซลล์เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีตำหนิตามนี้เลยนะ จะมีตำหนิแบบเป็นนี่นะคะ เป็นสีแตกเล็กน้อยนะคะ รอย crack เล็กน้อยนะ น้องจะเป็นงานมือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะ แต่จะมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ นี่นะ ก็อาจจะมีตำหนิที่แพ็กเกจเล็กน้อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะคะ จะมีที่ตัวสกุชชี่เนาะ แล้วอันนี้ราคาเซลล์นะคะ ชิ้นละ 65 บาทนะ อันนี้น้องหายากแล้วนะคะ เนื้อจะดีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นของแท้ค่ะ มีลายเส้นทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะ จะมีตำหนิประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นราคาเซลล์นี้หายากแล้วนะ เป็นของ iBloom นะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็น bun นะคะ เป็น bun ไซส์ medium ของอันนี้จะเป็นของ Popular ค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทนะ น้องจะมีลายตามนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 2 ลายแรก จะมีเป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ นี่นะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีส้ม ราคาตัวนี้ชิ้นละ 70 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแก้วกาแฟนะคะ น้องจะเป็นแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้จะมีเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว tag นะคะ น้องเป็นของแท้นะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นของแท้ค่ะ เป็นงานเซลล์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ มีลายเส้นทุกชิ้นแล้วก็หายากแล้วด้วยนะ จะเหลือตอนนี้จะเหลือเป็นแค่สีม่วงนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นของซาริโอแท้ค่ะ 70 บาท ส่วนต่อมาราคา 70 นะคะ ตัวนี้น้องเป็นมินิมันจูนะคะ เป็นแบรนด์ชวานะคะทำลูกกับเด็กจิ๋วเนาะ 70 บาทค่ะ ข้างในมีของครบนะ อันนี้เป็นปังเนยค่ะ ราคา 70 บาทเหมือนกัน น้องมีเป็น tag ด้วย ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ น้องมี 2 แบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ น้องมีการกดทับนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ราคาชิ้นละ 60 บาท ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นราคา 80 บาทนะคะ น้องไม่มีตำหนินะคะ เป็นของแท้นะคะ น้องเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ หายากนะ นี่นะคะ จะมีลายเส้นทั้งคู่เลยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow มานี้เลยค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ น้องราคาชิ้นละ 75 บาทนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีมากๆ มีกลิ่นหอมนะคะ น้องออกเป็นสีมุกแบบนี้นะคะ กลิ่นจะหอมมากๆเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานเซลล์เหมือนกันค่ะ มีตำหนินะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวถั่วนะคะ อันนี้น้องเป็นของอีริกนะคะ เป็นของแท้นะ ตัวนี้เหลือสีเดียวแล้วค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 70 บาทนะคะ นี่นะ เป็นของอีริกแท้นะคะ น้องเป็นงานเซลล์เหมือนกันก็คือจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ก็ตรงที่แพ็กเกจน้องนะคะ แล้วก็ด้านในเล็กน้อยนะ อาจจะเป็นแบบตามกาลเวลานะคะ นี่นะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ราคาชิ้นละ 70 บาท ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวคาเฟ่เดียนนะคะ นี่นะ จะเป็นงานแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะมีเข้ามาเพิ่มนะคะ ตัวนี้มาราคาดีมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 65 บาทนะคะ นี่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากนะคะล็อตนี้คือมางานดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมทุกชิ้นเลยค่ะ จะเป็นกลิ่นหอมนมเนยนะคะ นี่นะ ก็แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคัพเค้กจะมีมาเป็นสีฟ้าสีชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นรสฟักทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เนื้อดีเหมือนกันทุกตัวมีลายเส้นนะคะ แนะนำเลยนะล็อตนี้มางานดีนะคะ เป็นคาเฟ่เดียนค่ะ ราคาตัวนี้นะคะ 65 บาทค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาการองนะคะ น้องเป็นมาการอง French แบบนี้เลยนะคะ เป็นของแบรนด์ชวานะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 80 บาทนะคะ จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะ น้องจะอยู่ในแพ็กเกจนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลานะ ตอนนี้น้องเป็นมือหนึ่งนะคะ น้องอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลย มี ball chain ทุกชิ้น ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละ 80 บาทนะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ จะมีเป็นตัวสีน้ำตาล สีเทานะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีครีมนะคะ สีเบจเนาะ ราคาตัวนี้ 80 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคา 90 บาทนะคะ แบบแรกเลยนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัว bun นะคะ นี่นะ ตัวนี้น้องเป็น bun รุ่นเก่าค่ะ เป็นของ Popular นะคะ จะมีลายเส้นทุกชิ้นเลย ราคาตัวนี้ 90 บาทนะคะ เป็นรุ่นเก่านะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็น bun แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ราคา 90 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ จะเป็นแอปเปิลแบบนี้ค่ะ เนื้อดีเหมือนกัน ต่อมานะคะ ราคา 90 บาทนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวน้อง เป็นตัวมินิไดโนเสาร์แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ น้องจะมาทั้งหมด4สีนะคะ แล้วก็เนื้อดีแบบนี้เลยนี่นะคะ เนื้อดีแบบนี้เลยนะ ข้างในจะมีเป็น ball chain เนาะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสีชมพูค่ะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ สีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ แบบนี้เลยนะ มีครบ4สีเลย มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่นะ พวกนี้จะกลิ่นหอมสุกานะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาท ต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ เป็นตัวไอติมไอบูมนะคะ เนื้อดีแบบนี้เลย คือเนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อันนี้กลิ่นหอมองุ่นค่ะ สีม่วง สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่ค่ะ เป็นของแท้นะคะ น้องมีลายเส้นนะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ น้องเป็นของ iBloom นะคะ ราคา 90 บาทนะคะ แบบต่อมานะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัวราคาเซลล์นะคะชิ้นละ 90 บาทนะคะ ซึ่งจะมีตำหนินะ ก็เป็นตำหนิการกดทับนะคะ อาจจะเป็นรอยแบบนี้เลยนะ แต่ซื้อไปเก็บสะสมกันได้ค่ะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Cutie Creative นะคะ หายากแล้วนะรุ่นนี้ นี่นะคะ เป็นมะม่วงแบบนี้เลยนะ เนื้อดีแบบนี้ค่ะ ชิ้นละ 90 บาทนะคะ เป็นงานเซลล์คือมีตำหนินะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคา 120 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Apple ค่ะ เป็นแบรนด์ของ Cutie Creative เหมือนกัน เนื้อนิ่ม slow นะคะ แพ็กเกจจะประมาณนี้เลยนะคะ ราคา 120 บาทนะคะ อันนี้เป็นวาฟเฟิลนะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลยนะ 120 บาทเหมือนกัน ก็จะมีตำหนินี่นะคะ การกดทับนะ ประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะมีตามกาลเวลาค่ะ 120 บาท ต่อมาค่ะ ราคา 130 บาทนะคะ จะมีตัวนี้เป็นขาไก่อีลิกนะ มี 2 สีค่ะ 2 สี 2 ลายแบบนี้เลย จะมีเป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นแกะปากกาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นสี อันนี้นะคะ จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นลายสีประมาณนี้เลย เป็นของอีลิกนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 130 บาท น้องเป็นของแท้ค่ะ แล้วก็เนื้อดีมากๆนะคะ สามารถดูรูปตัวอย่างใน IG เลย 130 บาทต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี่เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นตัวหมา French นะคะ เป็น French Charon แบบนี้มี2สีจะมีเป็นขาวแล้วก็ส้มนะ เนื้อนิ่ม slow มานี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆราคา130 บาทค่ะ มี2สีนะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็น นี่นะ อันนี้จะเป็นตัวโพลีนะคะนี่นะจะเป็นโพลีมัสคอตแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ150 บาทนะคะ น้องเนื้อดีนะคะ เป็นของแท้นะ นี่นะคะจะมีแท็กแล้วก็จะเป็น ball chain ประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้ราคา150 บาทค่ะ อันนี้ก็ราคา150 บาทนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัว mini Apple นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่จะเป็นแพ็กเกจค่ะ นี่นะจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ นี้มีเป็น ball chain ด้วยราคา150 บาท ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี่เลยนะคะ เป็นน้องหมีนะคะ อันนี้เหลือ2สี2ลายแบบนี้เลย เนื้อดีนะคะ เนื้อเป็นประมาณนี้ นี่นะ อันนี้ก็จะราคาชิ้นละ100 อันนี้ราคาชิ้นละ180 บาทค่ะ มี2สีตามนี้เลย ขอเพิ่มเติมนะคะทุกคน ตัวนี้น้องเป็น bun นะคะ นี่นะ จะเป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow มานี้เลยราคาชิ้นละ40 บาทค่ะ ก็คลิปนี้นะคะจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ตามไอไลน์ของทางร้านได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของแจกลูกค้านะคะ นี่นะจะเป็นของแจกลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ จะมีแถมให้ทุกคนเลยนะคะ ไม่จำกัดจำนวนนะคะ สามารถซื้อกันได้เลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ บายค่ะ